พูดถึงภาคการท่องเที่ยวค่ะแน่นอนว่าเราก็ต้องอยากจะทำให้คนที่มาเที่ยวบ้านเราประทับใจมาแล้วมาเลยใช่ไหมแต่ว่าบางทีมันก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเหมือนกันคุณผู้ชมเราไปติดตามค่ะจากกรณีของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ว่าถูกทำร้ายร่างกายที่จังหวัดภูเก็ตค่ะล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเย็นวันที่
มัน อ่า อืม
6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านก็ได้เรียกทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปประชุมนะคะพร้อมกับมีการสั่งคุมเข้มในเรื่องนี้ค่ะ จากกรณีที่มีการอัดคลิป TikTok ค่ะแชร์กันถึงกรณีที่นักท่องเที่ยวชาวจีนที่มาเที่ยวภูเก็ตแบบวันเดียวที่เกาะซิมิลันราคา 9,000 บาทแล้วก็มีการจ่ายเงินมัดจำมาได้แซ่ซับไปแล้ว 5,000 บาทค่ะแต่พอมาถึงวันนัดหมายค่ะบริษัททัวร์เนี่ยอ้างว่าไปผิดโรงแรมพอข้อเงินคืนพันนี้ก็ไม่พอใจก็เลยมีการทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวชาวจีนน้องซีโบเห็นว่าทั้งทีบนะคะทางชายมีดฟันแค่นักท่องเที่ยวจนเป็นแผลเลยค่ะ
อืม อืม อ่า
นั่นแหละค่ะล่าสุดค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะนายณรงค์วุ่นซิ้วก็ไม่ได้ยู่เฉยไม่หนิ่งเฉยเลยค่ะเรียกทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมารวมกับประชุมหารือถึงกรณีดังกล่าวทันทีเนื่องจากว่าเรื่องนี้แน่นอนค่ะว่าส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศค่ะโดยท่านผู้ว่านะคะท่านก็บอกว่าต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อผู้กระทำผิดให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะทางจังหวัดไม่ได้ละเลยกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าภูเก็ตมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นจำนวนมากปัญหานี้ที่เกิดขึ้นนะคะจังหวัดเองก็ได้เน้นย้ำค่ะให้เป็นเจ้าบ้านที่ดีในการรับแขกบ้านแขกเมืองค่ะพอเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจะได้มีการดำเนินการแก้ไขทันทีค่ะ
ค่ะ ค่ะ จากคลิปนี่ดูรุนแรงเหมือนกันนะคะทีนี้ทางด้านของนายนพดลอาวุธกัมปรีชาค่ะท่านก็เป็นนายทะเบียนสำนักงานธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ภาคใต้เขตซ่องก็ออกมาบอกว่าจะรับผิดชอบในเรื่องของใบอนุญาตซึ่งผู้ประกอบการรายนี้เนี่ยมีใบอนุญาตถูกต้องตามพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์เมื่อมาดูความผิดต้องบอกเลยว่ามีความผิดตามระเบียบนำเที่ยวในข้อ9วงเล็บข้อค่ะก็คือการกระทำการอื่นใดที่มาถึงความเสื่อมเสียร้ายแรงต่อศีลธรรมและวัฒนธรรมอันดีของประเทศไทยเป็นเหตุให้พักใช้ใบอนุญาตไม่เกิน6 เดือนมีโทษปรับสูงสุดอยู่ที่ 500,000 บาทซึ่งอันนี้ค่ะจะนำมาใช้ในการลงโทษบริษัททัวร์และก็จากการสอบสวนผู้ต้องหานะคะปรากฏว่าให้รับสารภาพนะคะให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยมีการส่งฟ้องศาลในส่วนของการพกอาวุธค่ะก็มีโทษเปรียบเทียบปรับเป็นลหุโทษส่วนการทำลายร่างกายมีโทษจำคุก3 เดือนปรับไม่เกิน 60,000 บาทรับโทษกันไปนะคะใครที่ทำให้ประเทศไทยเสื่อมเสียค่ะ
นั่นแหละค่ะใจเย็นๆสักนิดหนึ่งตอนนี้นักท่องเที่ยวอาจจะเยอะกันแต่ก็คิดว่าเขาก็ทำให้เศรษฐกิจของเราเติบโตนะคะมีอะไรคอยพูดคอยจาค่ะและจากคลิปก็น่าขี้คลาดเหมือนกันค่ะน้องซีโบ
อืม ใช่ค่ะ ยังสืบเนื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวค่ะเพราะว่านี่แหละต้องบอกว่าต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพราะว่ากำลังจะมีเรื่องราวของการท่องเที่ยวมากขึ้นนะคะ